สวัสดีครับทุกคน นี่คือรายการหลังม่านเศรษฐี เธอคือพระธิดาของอดีตกษัตริย์ซาอุ เป็นพระชายาอดีตมกุฎราชกุมารของซาอุ และเป็นผู้หญิงที่ราชวงศ์ซาอุ ซึ่งแม้จะมีทรัพย์สิน หนึ่งจุดเจ็ด ล้านล้านดอลลาร์ ราว ห้าสิบห้า ล้านล้านบาท ก็ยังเลี้ยงไม่ไหว ในแต่ละเดือนเธอไม่ต้องทำอะไรเลย ก็ได้รับเงินเดือน หกหมื่น ดอลลาร์แล้ว ราว หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาท แต่การใช้ชีวิตของเธอหรูหราฟุ่มเฟือยสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นของเล็กๆอย่างเสื้อผ้ากระเป๋า หรือของชิ้นใหญ่อย่างเรือยอชต์เครื่องบิน ถ้าไม่ใช่ระดับไฮเอนด์รุ่นท็อปสุด ยากมากที่จะเข้าตาเธอ แต่สิ่งที่ทำให้ผู้คนสงสัยคือ แม้ว่าครอบครัวเธอจะร่ำรวยขนาดนี้ แต่กลับมีงานอดิเรกสุดพิเศษอยู่หนึ่งอย่าง นั่นคือชอบติดหนี้ในนามสามีไปทั่ว แล้วไม่ยอมจ่ายคืน ซื้อของก็ไม่ยอมควักเงินตัวเอง เป็นหนี้ทั่วทุกมุมโลกกว่าร้อยล้าน ซึ่งพฤติกรรมชวนฉงนของเธอนี้ ไม่เพียงทำให้ราชวงศ์ซาอุรู้สึกเสียหน้าเท่านั้น ยังทำให้มกุฎราชกุมารผู้เป็นสามีสูญสิ้นอำนาจในการสืบทอดบัลลังก์ด้วย เธอก็คือเจ้าหญิงพระชายาผู้ชอบเบี้ยวหนี้ เจ้าหญิงมาฮาอัลซูไดรี คนดังแห่งราชวงศ์ซาอุ เช่นนั้นเธอใช้เงินเป็นเบี้ยขนาดไหนกัน เธอล้างผลาญขนาดนี้ สุดท้ายแล้วมีจุดจบแบบไหนกัน เจ้าหญิงมาฮาประสูติเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในพระราชวงศ์ซาอุ เป็นพระธิดาของอดีตกษัตริย์อับดุลลาแห่งซาอุ เมื่อพูดถึงราชวงศ์ซาอุ ภาพจำแรกของพวกเรามักจะเป็นรวย รวยมาก ซึ่งความจริงก็เป็นเช่นนั้น ราชวงศ์ซาอุติดอันดับที่สองของพระราชวงศ์ที่ร่ำรวยที่สุดในโลก และแน่นอนว่าทรัพย์สินเหล่านี้ไม่ได้มีแค่เงินสดเท่านั้น ทรัพย์สินส่วนใหญ่หมดไปกับการเติมเต็มกิจกรรมต่างๆของพวกเขา เช่น ใช้ทองคำประดับประดาเครื่องบิน ซึ่งเป็นเรื่องเล็กน้อยมาก เพราะรู้ๆกันว่าบันไดเครื่องบินของพวกเขาทำมาจากทองคำ ด้วยเหตุนี้จึงเรียกได้ว่าเจ้าหญิงมาฮาเกิดมาบนกองเงินกองทอง นอกจากครอบครัวจะเป็นอภิมหาเศรษฐีแล้ว หน้าตาของเจ้าหญิงมาฮายังโดดเด่นอีกด้วย เจ้าหญิงมีรูปหน้าตามสไตล์ชาวตะวันออกกลาง ช่วงคิ้วดวงตาที่เข้มลึกแฝงความอ่อนโยน รูปร่างงามสง่าเพรียวบาง เด็กสาวที่มีทั้งรูปสมบัติและทรัพย์สมบัติแบบนี้ ย่อมเป็นที่ทวินหาของชายหนุ่มนับไม่ถ้วน ผู้คนจำนวนมากล้วนอ้างว่ารักเจ้าหญิง ปรารถนาจะสู่ขอเจ้าหญิงมาเป็นภรรยา แต่ไม่ว่าพวกเขาจะมีจุดประสงค์อะไร เจ้าหญิงก็ไม่มีสิทธิ์ในการเลือกชีวิตแต่งงานของตัวเอง ในราชวงศ์ซาอุ ชีวิตของสมาชิกทุกคนถูกลิขิตไว้เรียบร้อยแล้วตั้งแต่เกิด ซึ่งเจ้าหญิงเองก็ไม่มีข้อยกเว้น ความเป็นพระราชวงศ์ได้มอบชีวิตอันเพียบพร้อมให้กับพวกเขา แต่พวกเขาก็ไม่มีอิสระไปตลอดกาลเช่นกัน และเมื่อเป็นเช่นนี้ เจ้าหญิงจึงถูกพระบิดาวางเอาไว้ให้เสกสมรสกับอาของตัวเอง เจ้าชายนาเยฟบินอับดุลอาซิดอัลซาอุด สำหรับราชวงศ์ซาอุแล้ว พวกเขาต้องการรักษาความบริสุทธิ์ของสายเลือดพระราชวงศ์ ไม่ยอมให้บุคคลในตระกูลอื่นเข้ามาร่วมวงไพบูลย์ด้วย อีกทั้งประเทศซาอุยังมีหลักเกณฑ์การสืบราชบัลลังก์ที่มีลักษณะเฉพาะของตัวเอง หลังจากที่กษัตริย์พระองค์เก่าสวรรคต ก็ต้องส่งต่อตำแหน่งกษัตริย์ให้กับน้องชาย เมื่อเป็นแบบนี้แม้ว่าจะมีการแต่งงานระหว่างเครือญาติ มีลูกที่ผิดปกติ ก็ไม่ส่งผลกระทบต่อการดำรงอยู่ และการขยายสืบทอดพระราชวงศ์ แต่สำหรับการแต่งงานเพื่อการเมืองและผลประโยชน์แบบนี้ เจ้าหญิงมาฮาแสดงอาการเฉยชา แต่เจ้าชายนาเยฟพระสวามีกลับแสดงอาการดีใจสุดๆ ด้านหนึ่งเป็นเพราะได้เสกสมรสกับพระธิดาของอดีตกษัตริย์ แบบนี้แล้วตำแหน่งของเจ้าชายย่อมมั่นคงเป็นธรรมดา ส่วนอีกด้านหนึ่ง พระชายาของตัวเองเป็นถึงสาวในฝันภายในใจของผู้ชายมากมาย เจ้าชายย่อมปลื้มใจเป็นธรรมดาเช่นกัน เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว เจ้าชายนาเยฟจึงแอบจินตนาการถึงชีวิตในอนาคตของตัวเอง การแต่งงานกับเจ้าหญิงมาฮา เจ้าชายนาเยฟในเวลานั้นคงนึกไม่ถึงแน่ๆ ว่าผู้หญิงที่จะแต่งงานด้วยจะไม่ใช่สาวน่ารักใจดีอะไรที่ไหนเลย แต่เป็นความล้มเหลวครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต เจ้าหญิงมาฮาอยู่ในวังตั้งแต่เด็ก มีชีวิตที่เพียบพร้อมสุดๆ เสื้อผ้า อาหาร ที่พัก การเดินทาง แต่ละอย่างล้วนต้องเป็นเลิศ ดังนั้นหลังจากที่เสกสมรสกับเจ้าชายนาเยฟ ซึ่งเป็นเชื้อพระวงศ์เหมือนกัน เจ้าหญิงมาฮาก็ยิ่งไม่รู้จักบรรยะบรรยัง พอเสกสมรสแล้ว เจ้าหญิงก็เริ่มติดนิสัยช้อปปิ้งแหลกลาน แทบเข้าขั้นบ้าการช้อปปิ้ง เพียงเพื่อหาความสุขใส่ตัว เที่ยวเดินทางไปทั่วทุกมุมโลกตลอดทั้งปี เพียงเพื่อหาซื้อสินค้าฟุ่มเฟือยที่เข้าตา ขอแค่เจ้าหญิงออกเดินทาง จะต้องพาข้าราชบริพารติดตัวไปรับใช้ถึง หกสิบ คน ขบวนยิ่งใหญ่อลังการ ถึงขั้นที่ถ้าหากไม่อยากเดินถนนข้างนอก ก็ไม่จำเป็นต้องเอาเท้าแตะพื้น เพราะจะมีคนทั้งขบวนคอยปฏิบัติรับใช้ หลังจากที่เสกสมรสแล้ว เจ้าหญิงมักจะใช้ชื่อของพระสวามี เข้าออกช็อปแบรนด์เนมต่างๆอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็น Dior หรือ Hermes รวมถึง Chanel และอื่นๆ คนธรรมดาทั่วไปในหนึ่งปี ยังยากที่จะซื้อสินค้าแบรนด์เนมสักครั้ง แต่ในสายตาของเจ้าหญิงนั้นไม่ต้องพูดถึง สิ่งที่เจ้าหญิงพิจารณามีแค่ ตัวเองชอบหรือไม่ชอบ เช่นเดียวกับคำถามที่ว่า ตัวเองจะจ่ายไหวหรือเปล่า ไม่เคยอยู่ในการใคร่ครวญของเจ้าหญิงเลย เจ้าหญิงผู้ซึ่งเติบโตในวังตั้งแต่เด็ก สำหรับคำว่าราคาค่างวดแล้วนั้น เจ้าหญิงไม่เคยต้องอ่อนไหวไปกับมันเลย เจ้าหญิงใส่ใจเพียงแค่ ของดังกล่าวมีชิ้นเดียวในโลกหรือเปล่า เป็น Limited Edition หรือต้องสั่งทำหรือเปล่า ของชิ้นนี้ทำให้เจ้าหญิงดูดีขึ้นได้ไหม อีกทั้งเจ้าหญิงไม่สนใจถึงการใช้งานจริงด้วย ถึงของชิ้นนี้มันจะไร้ค่าแล้วจะทำไม ขอเพียงชอบมันก็สร้างคลังเก็บของเพิ่มอีกหลังแค่นั้นเอง เจ้าหญิงสุดแสนจะฟุ่มเฟือย เสื้อผ้าไม่เคยสวมใส่ซ้ำสอง ซึ่งสิ่งนี้ดูจะเข้าใจยากเกินไปสำหรับคนธรรมดา แต่สำหรับเจ้าหญิงมาฮาแล้วนั้น เสื้อผ้าหนึ่งชุดก็แค่เสื้อผ้าหนึ่งชุด ไม่สำคัญว่ามันจะราคาแพงหรือเปล่า แบบนี้ทุกคนคงจะนึกกันบ้างแล้วว่า การช้อปปิ้งแบบกระหน่ำของเจ้าหญิงนี้ เจ้าหญิงมีอะไรมาประกันได้ว่าเงินในมือจะพอใช้ไปตลอดกาล ราชวงศ์ซาอุร่ำรวยขนาดนี้จริงๆหรือเปล่า แต่ดูเหมือนคำถามแบบนี้จะไม่เคยมีอยู่กับตัวเจ้าหญิงมาฮาเลย ซึ่งมันไม่ใช่เพราะเจ้าหญิงมีเงินเท่าไหร่ แต่เพราะเวลาที่เจ้าหญิงช้อปปิ้ง เจ้าหญิงไม่เคยจ่ายเงินเลยต่างหาก แต่ใช้วิธีติดเครดิตไว้ก่อน ในปี สองพันสิบสอง เจ้าหญิงมาฮาเคยถูกเชิญไปสถานีตำรวจ เพราะค้างค่าใช้จ่ายในโรงแรมที่พัก เป็นระยะเวลานาน จนเจ้าของโรงแรมทนไม่ไหว แล้วเลือกแจ้งความในที่สุด และเมื่อมีครั้งแรกก็ต้องมีครั้งที่สอง ครั้งที่สามตามมา โรงแรมที่เจ้าหญิงติดหนี้นับไม่ถ้วน ทยอยกันลุกขึ้นมาตอบโต้กลับ ช่วงหนึ่ง บรรดาช็อปแบรนด์เนมนับร้อยล้าน พากันออกมาประณามเจ้าหญิง โดยอ้างว่าหลายปีมานี้ เวลาที่ช้อปปิ้งในร้าน เจ้าหญิงไม่เคยจ่ายเงินให้พวกเขาเลย แรงโกรธของผู้คนคล้ายจะทำร้ายเจ้าหญิงได้ แต่ทว่าในขณะที่ทุกคนกำลังรอคอยผลลัพธ์จากการลงโทษเจ้าหญิง และปรารถนาที่จะได้รับการชำระหนี้คืน กลับได้รับแจ้งว่าเนื่องจากเจ้าหญิงเป็นเจ้าหญิงพระชายาแห่งซาอุ จึงมีเอกสิทธิ์และความคุ้มกันทางการทูต ดังนั้นตำรวจเลยต้องปล่อยตัว และที่น่าเสียดายยิ่งกว่านั้นคือ ร้านค้าเหล่านี้ยังฟ้องร้องไม่ได้ด้วย เรื่องดังกล่าวยิ่งทำให้บรรดาแบรนด์ต่างๆโมโหหนักขึ้น แต่พวกเขาก็จำต้องอดทนเอาไว้ เพราะพลังของพวกเขาน้อยนิดเหลือเกินจริงๆ แม้ว่าเจ้าของแต่ละแบรนด์จะผนึกกำลังกัน ก็ไม่สามารถงัดข้อเจ้าหญิงได้ แต่ข่าวเช้าของเจ้าหญิงเรื่องนี้สร้างความสนใจในระดับนานาชาติได้ไม่น้อย ดังนั้นเมื่อเจ้าหญิงกลับถึงซาอุ จึงถูกอดีตกษัตริย์กักตัวเป็นเวลาสามเดือน ทีแรกยังนึกว่าหลังจากการลงโทษครั้งนี้ เจ้าหญิงจะละพยศลงได้บ้าง แต่ไม่รู้ว่าเพราะต้องการแก้แค้นราชสำนัก หรืออยากเล่นจิตวิทยากับสินค้าต่างๆ พอเจ้าหญิงออกมาได้ก็วิ่งไปเหมาห้องพัก สี่สิบเอ็ด ห้องของโรงแรมแชงกีรา พร้อมกับใช้บริการยาวๆเป็นเวลา หก เดือน แล้วสุดท้ายก็เชิดหนีไม่จ่ายเงิน ซึ่งในที่สุดเรื่องก็ถูกแฉออกมาอีกครั้ง คราวนี้แม้ว่าราชวงศ์ซาอุจะไม่เต็มใจ แต่ก็ทำได้แค่จ่ายเงินแทนเจ้าหญิงเท่านั้น ในเวลานี้เจ้าชายซาลมานตัวร้ายจับตาดูจุดอ่อนของเจ้าชายนาเยฟ อาศัยความเป็นลูกรักของอดีตกษัตริย์ ขยายเรื่องของเจ้าหญิงมาฮาให้ใหญ่โตขึ้น จนไม่สามารถยุติได้ แต่เจ้าหญิงถือตัวว่าเป็นเจ้าหญิงพระชายา ไม่เพียงไม่ยับยั้งชั่งใจในการใช้เงิน ตรงกันข้ามกลับยังกำเริบขึ้นทุกวี่วัน ซึ่งส่งผลให้ราชวงศ์ซาอุต้องเจอกับการเย้ยหยันโดยตรง จากเหตุดังกล่าว ประชาชนจำนวนมากตั้งคำถามกับเจ้าชายนาเยฟพระสวามีของเจ้าหญิง ว่าอาจจะไม่มีความสามารถในการบริหารประเทศ ใครที่เข้าใจราชวงศ์ซาอุจะรู้ดีว่า เจ้าชายนาเยฟมกุฎราชกุมารพระองค์นี้เคยทำงานในหน่วยข่าวกรองของซาอุ หลังจากเรื่องนายวันวันก็ทำงานร่วมกับสหรัฐเป็นเวลานาน ในปี สองพันเก้า ยังได้รับหน้าที่เป็นหัวหน้าหน่วยความมั่นคงแห่งชาติซาอุ และต่อมายังได้เป็นรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย ได้รับขนานนามให้เป็นสายแข็งกร้าวเบอร์หนึ่งแห่งซาอุ แต่ก็เพราะเหตุดังกล่าวนั่นเอง ตลอดหลายปีที่ผ่านมา เจ้าชายนาเยฟสร้างศัตรูเอาไว้ไม่น้อย อย่างน้อยก็เคยต้องหลบปฏิบัติการที่พวกก่อการร้ายพุ่งเป้ามาที่เจ้าชายถึงสามครั้ง แต่การที่ต้องอยู่ท่ามกลางแรงกดดันแบบนี้เป็นเวลานาน เป็นใครก็ทนไม่ไหว แม้แต่เจ้าชายนาเยฟก็ไม่ยกเว้น เจ้าชายค่อยๆมีอาการ พี ที เอส ดี สะสม ต้องคอยอาศัยยารักษา และเจ้าชายซาลมานก็จับจุดอ่อนนี้ได้ บวกกับพฤติกรรมล้างผลาญของเจ้าหญิงพระชายา เจ้าชายซาลมานจึงกักตัวเจ้าชายนาเยฟ ภายใต้ความร่วมมือของกองทัพ ทำให้พระองค์ได้อำนาจของมกุฎราชกุมารเอาไว้ในมือ ในเวลานั้นแม้ว่าอดีตกษัตริย์จะยังอยู่ในราชบัลลังก์ แต่ก็ทรงพระชนชีพเยอะแล้ว จึงมอบพระราชอำนาจให้กับเจ้าชายซาลมาน ส่งผลให้เจ้าชายซาลมานกลายเป็นผู้กุมอำนาจที่แท้จริงของซาอุ คราวนี้พระองค์ก็ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว หลังจากนั้นเจ้าชายซาลมานก็เริ่มงานปฏิรูป เวลาเจอใครที่ไม่ยอมสยบให้ วิธีการของเจ้าชายซาลมานก็ง่ายแสนง่าย คือจับขังสถานเดียว ซึ่งรวมไปถึงพระมารดาแท้ๆของเจ้าชายเอง พระชายาฮัสซา พระมารดาของเจ้าชายซาลมาน มีพื้นเพมาจากชนเผ่าดาวาซี หลังจากที่เสกสมรสแล้วก็กลายเป็นพระชายาสุดที่รักของอดีตกษัตริย์ สาเหตุที่เจ้าชายซาลมานมีตำแหน่งดังปัจจุบันได้นั้น เหตุผลหลักๆก็เป็นเพราะสายสัมพันธ์ของพระมารดา แต่ในเมื่อพระชายาเป็นที่รักขนาดนี้ ทำไมอดีตกษัตริย์ถึงยอมให้เจ้าชายซาลมานจับพระชายาไปขังได้ เหตุผลก็ง่ายมากครับ เป็นเพราะอดีตกษัตริย์ไม่รู้เรื่องนั่นเอง ตลอดเวลาที่ผ่านมา เจ้าชายซาลมานโกหกว่าส่งพระมารดาไปรักษาตัวที่อเมริกา ซึ่งเรื่องนี้เจ้าชายทำได้แนบเนียนมาก อดีตกษัตริย์ไม่สงสัยระแคะระคายเลย จนกระทั่งครั้งหนึ่ง เมื่ออดีตกษัตริย์เสด็จเยือนอเมริกา ได้ถามนายบารักโอบามาว่า ข้าพเจ้าไปเยี่ยมภรรยาได้หรือยัง ทำเอาโอบามาถึงกับงุนงง จะไปเยี่ยมพระชายาแล้วมาถามผมทำไม เรื่องถึงได้แดงขึ้น ที่แท้แล้วเป็นเพราะเจ้าชายซาลมานเกรงว่าพระมารดาจะขัดขวางการขึ้นสู่ตำแหน่ง ดังนั้นเลยใช้เรื่องไปรักษาตัวต่างประเทศ เป็นข้ออ้างกักตัวพระมารดายาวๆถึงสองปี พอเรื่องนี้แดงขึ้นมาเลยทำให้ผู้คนได้ความรู้ใหม่ในด้านความโหดร้ายของเจ้าชายซาลมาน แต่ทว่าจุดจบของบุคคลเหล่านี้ส่วนใหญ่ก็แค่ถูกกักขังกับสูญเสียทรัพย์สมบัติเท่านั้น แต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นหลังจากนี้ทุกคนถึงค่อยตระหนักได้ว่าเจ้าชายพระองค์นี้โหดร้ายแค่ไหน บรรดาผู้นำนานาประเทศต่างก็ไม่ชอบใจรัชทายาทพระองค์นี้นัก โครงการ Saudi Vision สองพันสามสิบ ของพระองค์ก็ถูกบีบให้ชะงักงันด้วยเหตุดังกล่าว ในการประชุมสุดยอด จี ยี่สิบ ที่จัดขึ้นหลังจากนั้น ถึงแม้ว่าพระองค์จะเป็นคนแรกที่มาถ่ายรูปหมู่ที่ระลึก แต่ผู้นำประเทศส่วนใหญ่ก็รีบปลีกตัวกันหมด มิหนำซ้ำยังเลือกไม่จับมือกับพระองค์ด้วย จากท่าทีเย็นชาของบรรดาผู้นำแต่ละชาติ ทำให้เรามองออกได้ไม่ยากว่า แม้พระองค์จะกำจัดเสียงที่ต่อต้านพระองค์ได้ด้วยวิธีการสุดรุนแรง แต่ก็ต้องสูญเสียไมตรีจากนานาประเทศ ประโยชน์ที่ได้ชดเชยความสูญเสียไม่ได้เลย แต่ถึงแม้กระนั้น พระองค์ก็ยังคงไม่หยุดยั้งย่างก้าว เพียงเพราะเหตุดังกล่าว แต่กลับเดินต่อไปจนสุดทาง ทุกวันนี้พระองค์สั่งสมความนิยมในประเทศ โดยการเลิกแบนสิ่งบันเทิง ผ่อนคลายความเข้มงวดด้านสิทธิสตรี และลดอำนาจตำรวจศาสนา ทั้งยังกุมอำนาจทางการทหาร และหน่วยข่าวกรองซาอุเอาไว้ในมืออย่างแน่นหนาด้วย ประชาชนจึงมองพระองค์ในแง่ดีขึ้นเรื่อยๆ ต่อมาในขณะที่เตรียมให้เจ้าชายนาเยฟไปรักษาตัวที่สวิตเซอร์แลนด์ เจ้าชายนาเยฟมกุฎราชกุมารก็จากโลกนี้ไปแบบปัจจุบันทันด่วน ตำแหน่งจึงตกเป็นของเจ้าชายซาลมานแบบอัตโนมัติ ประชาชนจำนวนไม่น้อยในซาอุยังรู้สึกกันว่าสมเหตุสมผลและเป็นปกติ ผู้คนไม่น้อยเข้าใจว่าเจ้าชายซาลมานคือพระผู้มาโปรดของซาอุ เนื่องจากภายใต้การปกครองของพระองค์ ซาอุเปิดกว้างขึ้นเรื่อยๆ ดีขึ้นเรื่อยๆ แต่สิ่งที่ไม่อาจปฏิเสธได้ก็คือ สองมือของพระองค์ไม่สะอาดเลย บุคคลซึ่งกล้ากักขังแม่แท้ๆแบบนี้ เมื่อเผชิญหน้ากับพี่สะใภ้อย่างเจ้าหญิงมาฮา ยังจะเหลือความปราณีอะไรอยู่อีก การฟุ่มเฟือยเหมือนเช่นแต่ก่อน คือสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เลย ท้ายที่สุดหลังจากที่เจ้าชายซาลมานขึ้นครองราชย์อย่างเป็นทางการได้ไม่นาน ก็ทำให้เจ้าหญิงหายวับไปจากสาธารณชน ไม่มีใครรู้ว่าเจ้าหญิงไปอยู่ที่ไหน มีบางคนเดาว่าเจ้าหญิงถูกกักขัง แต่ก็มีบางคนที่เดาว่าจากพฤติกรรมสมัยก่อนทั้งหมดของเจ้าหญิง ราชวงศ์ซาอุต้องแบกรับมาพอแล้ว ตอนนี้เจ้าชายซาลมานกุมอำนาจแล้ว ย่อมไม่ปล่อยเอาไว้เป็นธรรมดา แต่การคาดเดาก็คือการคาดเดา สุดท้ายแล้วบทสรุปของเจ้าหญิงมาฮาคืออะไร เราก็ไม่อาจร่วงรู้ได้ แต่หากมองจากชีวิตของเจ้าหญิง เห็นกันอยู่ชัดๆว่ามีชาติกำเนิดที่ดี ได้แต่งงานกับมกุฎราชกุมาร แต่กลับต้องมาพบจุดจบแบบนี้ มันช่างน่าเศร้าใจจริงๆ เอาล่ะครับ เรื่องราวก็จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าหากชื่นชอบรายการของเรา อย่าลืม Subscribe ให้ด้วยนะครับ และนี่คือหลังม่านเศรษฐี พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ ในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ มีชื่อของชายคนหนึ่งที่ทำให้ดาราสาวๆทั้งฮอลลีวูดต้องคลั่ง ส่วนสูงของเขาเพียงแค่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง เซนติเมตร แต่เขาคือบุคคลที่รวยที่สุดในบรรดาลูกเศรษฐี ความสามารถในการเปย์เรียกได้ว่าเบอร์หนึ่งของโลก เพียงเพื่อทานอาหารมื้อเดียวกับเมอริลินมอนโร เขาไม่ลังเลที่จะไปปารีสเพื่อซื้อเครื่องประดับมูลค่านับล้าน มามอบให้กับนางฟ้าสาวสวย เพื่อเอาใจให้เฮดี้ลามายิ้ม เขาซื้อภาพวาดดังของปิกัสโซ มูลค่า หนึ่งแสน ดอลลาร์ ราว สามจุดสองห้า ล้านบาท มามอบให้อีกฝ่ายทันที โดยที่ไม่กระพริบตาเลยสักนิด เพื่อให้ได้จีบสาวๆสวยๆมากขึ้น เขาถึงกับปรับปรุงโรงแรมพาเลสขนาดใหญ่ ที่บิดาทิ้งไว้ให้เป็นสถานบันเทิงยามค่ำคืน เชื้อเชิญคุณหนูลูกผู้ดีไฮโซทั่วโลก ให้เข้ามาพักฟรี ซึ่งแน่นอนว่าท้ายที่สุด เขาก็ต้องทนทุกข์จากผลของมันเองตามคาด หมดเงิน ภรรยาหลีกหนี ลูกชายเสียชีวิต แต่ละเดือนต้องอาศัยเบี้ยยังชีพ ห้าร้อย ดอลลาร์จากภาครัฐ ราว หนึ่งหมื่นหกพัน บาท มีชีวิตแย่ยิ่งกว่ายาจกขอทาน สมัยที่อยู่บนจุดสูงสุด เขาใช้ชีวิตฟุ่มเฟือยเช่นไรกัน เงินของเขาทำไมถึงถูกถลุงหมดรวดเร็วขนาดนั้น สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับสู่หลังม่านเศรษฐี วันนี้เราจะมารับชมเรื่องราวของหนึ่งในสามจอมล้างผลาญเงินระดับโลก จอร์จินโญ กิลลี่ไปด้วยกันนะครับ ในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า เอนดูอาโด กิลลี่ บิดาของจอร์จินโญ อพยพจากฝรั่งเศสมาอยู่บราซิล การเลือกทำแบบนี้ในเวลานั้น แน่นอนว่าจะต้องเป็นคนที่ยากจนข้นแค้น จนแทบจะอาศัยอยู่ในฝรั่งเศสไม่ไหว และวาดหวังที่จะได้ประสบพบโชคในต่างแดนแทน ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เอดูอาโด กิลลี่ อาศัยปัญญาของคนค้าคนขาย มองเห็นศักยภาพในทางการค้าอันมหาศาลของพอร์ตออฟซานโตส หลังจากผ่านการแข่งขันอันดุเดือด ในที่สุดเขาก็ได้สิทธิเช่าพอร์ตออฟซานโตสเป็นเวลา เก้าสิบ ปี และสร้างท่าเรือที่ใหญ่ที่สุดในบราซิลในเวลานั้นขึ้นมา นับแต่นั้นเป็นต้นมาตระกูลกิลลี่ก็ซื้อที่ดินทำฟาร์ม ลงทุนทำโรงงาน ค่อยๆขยับขยายธุรกิจให้ใหญ่โต จนกลายเป็นหนึ่งในตระกูลมหาเศรษฐีของบราซิล ณ คืนหนึ่งของฤดูร้อนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก เอดูอาโดกับภรรยาของเขาก็ได้ต้อนรับลูกชายคนแรกที่โรงพยาบาลในริโอเดจาเนโร เอดูอาโดรู้สึกปิติยินดีสุดๆ ที่ตระกูลของเขามีทายาท พร้อมกับตั้งชื่อให้ลูกน้อยที่เพิ่งจะได้มีในวัยกลางคนนี้ว่า จอร์จินโญ กิลลี่ ถ้าหากเขารู้ว่าในอีกหนึ่งร้อยปีต่อมา ลูกชายของตัวเองจะสุรุ่ยสุร่าย ถลุงทรัพย์สมบัติที่ตัวเขาลำบากตรากตามหามาหลายปีจนเกลี้ยงขนาดนี้ จะต้องโมโหจนแล่นลงมาจากสวรรค์แน่ๆ ในตอนที่จอร์จินโญเกิด บิดาของเขามีชื่อเสียงและบารมีสูงแล้ว มีธุรกิจในเครือมากมาย ไม่ว่าจะเป็นท่าเรือ ฟาร์ม หรือโรงงานและอื่นๆ จอร์จินโญใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความร่ำรวยมาตั้งแต่เล็ก บวกกับผู้เป็นพ่อที่ spoil เขาตั้งแต่เด็ก นึกอยากได้อะไรแค่บอกพ่อ พ่อก็จะหาซื้อมาให้ทันที ถ้าหากลูกชายอารมณ์ไม่ดี เขาก็จะใช้เงินก้อนโตสร้างความเบิกบานให้ลูกชาย จะเรียกว่าเป็นการทุ่มสุดตัวก็ได้ นับตั้งแต่เล็กๆเป็นต้นมา จอร์จินโญ กินลี่เข้าใจอยู่สองอย่างคือ หนึ่ง พ่อของเขามีเงินที่ใช้อย่างไรก็ไม่หมด สอง ขอแค่ตัวเขาอยากได้ ทุกอย่างล้วนใช้เงินแก้ไขได้เสมอ ความรับรู้สองข้อนี้ติดตัวเขาไปตลอดชีวิต เอดูอาโดคงไม่นึกเลยว่าลูกชายจะทำให้ความหวังของเขาดับสลายหายวับเป็นศูนย์ ความจริงแล้วก็สัมผัสความคิดของเอดูอาโดได้ไม่ยาก จอร์จินโญคือลูกชายที่เขากับภรรยารอคอยมานานหลายปี แถมยังเป็นลูกชายเพียงคนเดียว ยอมอดใจ spoil เขาไม่ได้แน่นอน หากแต่ spoil มากจนเกินไป เลยเปลี่ยนอุปนิสัยเขาให้กลายเป็นแบบนั้น ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด เอดูอาโดผู้เป็นพ่อเสียชีวิต จอร์จินโญ กินลี่ได้รับมรดกของบิดา รวมถึงบริษัทและอสังหาริมทรัพย์ทั้งหมด ทรัพย์สินเหล่านี้มีมูลค่าเกือบ สองพัน ล้านดอลลาร์ เทียบค่าเงินปัจจุบันราว หกจุดห้า หมื่นล้านบาท เขากลายเป็นบุคคลระดับแนวหน้าของบราซิลขึ้นมาในทันที เศรษฐี นักการเมือง และสาวๆผู้ดีที่มาพบปะเยี่ยมเยียนเขาถึงบ้าน มีมาอย่างไม่ขาดสาย แม้แต่อดีตประธานาธิบดีรูสเวลต์แห่งสหรัฐอเมริกา ซึ่งมาเยือนบราซิลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ก็เคยเข้าพักที่โรงแรมในเครือของเขา ที่สำคัญคือคนที่คิดจะดึงบริษัทดังแห่งอเมริกาใต้บริษัทนี้มาเป็นพวก ไม่ได้มีเพียงแค่ประธานาธิบดีสหรัฐ แม้แต่อาร์มันแฮมเมอร์ รวมไปถึงร็อกเกอร์เฟลเลอร์ ราชาธุรกิจน้ำมันในเวลานั้น ยังเคยขอเชื่อมสัมพันธ์กับจอร์จินโญ กิลลี่เลย ถ้าหากเรื่องราวยังดำเนินต่อไปตามนี้ คาดว่าจอร์จินโญคงเป็นคนโปรดของสวรรค์อย่างไม่ต้องสงสัย เพราะชั่วชีวิตนี้ไม่ต้องทำอะไรเลย ก็มีทรัพย์สมบัติเหลือกินเหลือใช้ แต่จอร์จินโญกลับไม่รู้จักใช้มรดกมหาศาลมูลค่า สองพัน ล้าน เทียบค่าเงินปัจจุบันราว หกจุดห้า หมื่นล้านบาท เป็นเหมือนแค่เศษเงินในมือเขา ซึ่งต้องรู้ด้วยว่าคนขับรถสาธารณะในอเมริกาตอนนั้น มีเงินเดือนแค่ แปดร้อย ดอลลาร์เท่านั้นเอง เทียบค่าเงินปัจจุบันราว สองหมื่นหกพัน บาท ทุกคนคงเข้าใจได้ว่าจอร์จินโญ กิลลี่ในเวลานั้นมั่งคั่งร่ำรวยแค่ไหน ผู้ชายคนนี้ใช้ชีวิตได้อย่างที่ผู้ชายทุกคนใฝ่ฝันถึง เห็นเห็นอยู่ว่าหุ่นไม่ดี แต่มือซ้ายกลับได้โอบกอดสาวงามระดับโลก อย่างเมอริลินมอนโร มือขวาได้จับจูงมือนุ่มนิ่มของริต้าเฮเวิร์ดเดินเล่นริมทะเล ได้ดินเนอร์กับเฮดี้ลามาในโรงแรมสุดหรู เช้าตรู่ยังได้กอดสาวบันนี่เกิร์ลชมพระอาทิตย์ขึ้นบนระเบียงบ้านตัวเอง และนี่ก็คือหนึ่งวันอันสุดแสนธรรมดาของจอร์จินโญ จอมผลาญเงินเบอร์หนึ่งของโลก คนส่วนใหญ่พอร่ำรวยแล้ว ก็มักตกเป็นเหยื่อของการบริโภคได้ง่ายๆ แต่จอร์จินโญก็เช่นเดียวกัน หากแต่เขาไม่เหมือนกับคนทั่วไป คนอื่นอย่างมากก็คือซื้อคฤหาสน์หรู รถหรู แต่เขากลับเอาเงินไปตามจีบสาวฮอลลีวูด ในช่วงปี หนึ่งพันเเก้าร้อยสี่สิบ จอร์จินโญได้เข้าสู่ฮอลลีวูดเป็นครั้งแรก โดยการชักนำของร็อกเกอเฟลเลอร์ จากนั้นมาเขาก็เริ่มเดินในเส้นทางของการเป็นนักผลาญเงิน จอร์จินโญมาช่วยบริษัทภาพยนตร์ในฮอลลีวูดตรวจบทหนังเฉพาะแต่ในนาม เพราะความจริงแล้วเขาเอาเวลากับเงินทั้งหมดไปใช้ในการตามจีบดาราสาวๆในฮอลลีวูด เขาผู้ซึ่งเป็นคนเจ้าชู้วิ่งรอกระหว่างริโอเดจาเนโร ฮอลลีวูด นิวยอร์ก และปารีส โดยไม่เสียดายเงินเลยสักนิด เขาอ้างว่าต้องการตามจีบสาวสวยทุกคนบนโลก สาวๆฮอลลีวูดแทบทุกคนในเวลานั้น พอได้ยินชื่อจอร์จินโญต่างก็หวีดร้องด้วยความตื่นเต้น เพราะจอร์จินโญเปย์หนักใจป้ำจริงๆ ในตอนนั้นเขาได้ชมภาพยนตร์เรื่อง Only Angels Have Wings ก็หลงไหลจนถอนตัวไม่ขึ้น หมกมุ่นอยู่แต่กับรูปโฉมของนางเอก พร้อมกับสาบานว่าชาตินี้จะต้องคว้าริต้าเฮเวิร์ดมาครองให้ได้ เขาเริ่มต้นด้วยการติดต่อกับบริษัทภาพยนตร์ที่ริต้าเซ็นสัญญา แสดงเจตจำนงว่าต้องการลงทุนในภาพยนตร์เรื่องถัดไปของริต้า โดยที่เงื่อนไขคือจะต้องได้ดินเนอร์ร่วมกับริต้า ส่วนจะทำอะไรต่อหลังจากดินเนอร์แล้ว เขาจะเป็นคนตัดสินใจเอง แม้ว่าบริษัทภาพยนตร์จะสนใจภาพพจน์ของริต้าอยู่มาก ว่าจะได้รับความเสียหายหรือเปล่า แต่ในเมื่อจู่ๆมีนายทุนใจป้ำเปย์ให้ถึง สอง ล้านดอลลาร์ ราว หกสิบห้า ล้านบาท ใครจะไปอดทนต่อความยั่วยวนนี้ไหว แม้ริต้าจะไม่เต็มใจเลยสักนิด ก็ต้องฝืนแบกแรงกดดันของบริษัทไปพบนักธุรกิจจากบราซิลรายนี้ ต่อมาเขาก็อาศัยมุกเดิมๆ จนเป็นข่าวซุบซิบกับดาราสาวชื่อดังหลายต่อหลายคนในฮอลลีวูด ซึ่งดาราสาวที่โด่งดังที่สุดคงหนีไม่พ้นเมอริลิน มอนโร เจ้าของฉายานางฟ้าสุดเซ็กซี่ของโลก ภาพลมจากตะแกรงรถไฟใต้ดิน พัดกระโปรงจนเปิดสุดคลาสสิกของเธอในภาพยนตร์เรื่อง The Seven Year Itch ตราตรึงอยู่ในใจของหนุ่มๆนับไม่ถ้วน ซึ่งแน่นอนว่ามีจอร์จินโญ กินลี่อยู่ด้วย เพื่อให้ได้กินข้าวกับมอนโร เขาส่งคนไปซื้อเครื่องประดับมูลค่านับล้านดอลลาร์จากปารีสมามอบให้เธอโดยไม่ลังเล แต่หลังจากที่รับรู้การเสียชีวิตของมอนโร เขาก็เปลี่ยนเป็นมอบเครื่องประดับให้กับสาวสวยอีกคนแทน ครั้งหนึ่ง เฮดี้ลามาบอกว่าเธอชอบภาพวาดภาพหนึ่งของปิกัสโซ จอร์จินโญไม่พูดอะไรสักคำ เซ็นเช็คหนึ่งใบ มูลค่าเกือบ หนึ่งแสนดอลลาร์ ราว สามจุดสองห้า ล้านบาท เพียงเพื่อให้ได้รับรอยยิ้มจากเธอ นอกจากนั้นแล้วบรรดาดาราสาวฮอลลีวูดนับร้อยคน ที่มีความสัมพันธ์คลุมเครือกับจอร์จินโญ ไม่ว่าฝ่ายนั้นจะต้องการบ้าน รถ เครื่องประดับ หรือแม้แต่ดวงดาวบนฟ้า จอร์จินโญก็จะใช้เงินมาสนองความต้องการอย่างเต็มที่ บนโลกนี้ไม่มีปัญหาอะไรที่เงินแก้ไขไม่ได้จริงๆ ซึ่งถ้าหากยังมีปัญหาอยู่ นั่นแสดงว่าเป็นเพราะมีเงินไม่มากพอ แต่ในขณะเดียวกับที่จอร์จินโญกำลังถลุงเงินเป็นว่าเล่น เขากลับละเลยปัญหาหนึ่งไป นั่นก็คือเมื่อรายจ่ายสูงกว่ารายได้ชนิดทิ้งห่าง เงินก็ลดลงอย่างฮวบฮาบจนไม่อาจจินตนาการ หลังจากที่จอร์จินโญได้รับมรดก เขาเคยคิดจะหาเงินมาต่อเงินเหมือนกัน แต่เขากลับไม่มีหัวทางธุรกิจแบบบิดาเลย ลงทุนไปในหลากหลายโครงการ แต่ก็ไม่ได้เงินตอบแทนกลับมา บวกกับเขามีประสบการณ์ไม่มากพอ ไม่รู้จักบริหารกิจการของตระกูล พนักงานเก่าแก่ถ้าไม่ทำเรื่องให้บริษัทเสียหาย ก็ลาออกเปลี่ยนงาน สถานการณ์ของกิจการย่ำแย่ลงทุกวัน เงินของจอร์จินโญร่อยหรอลงไปเรื่อยๆ ถึงแม้จะเป็นแบบนี้ เขาก็ยังไม่เปลี่ยนนิสัยการใช้เงิน ถึงขนาดที่พูดประโยคคลาสสิกว่า เงินหมดก็หมดไป ไม่เห็นเป็นอะไรเลย สิ่งที่น่าเสียใจที่สุดสำหรับชีวิตมนุษย์ ก็คือการที่เราจากโลกนี้ไปแล้ว แต่ยังใช้เงินไม่หมด ผมไม่เสียใจเลยสักนิด ประโยคนี้แม้ว่าจะเห็นแก่ตัว แต่หากลองพิจารณาลึกๆแล้ว ก็ไม่ใช่ว่าไร้เหตุผล แต่ทุกสิ่งในความคิดของจอร์จินโญกลับไม่ประสบความสำเร็จ เขานึกไม่ออกเลยว่าตัวเองจะใช้เงินเร็วเหมือนติดจรวด จนถึงขนาดที่ยังไม่ทันจากโลกนี้ไป ก็กลายสภาพเป็นยาจกเสียแล้ว จากอภิมหาเศรษฐีสู่ยาจกที่ต้องพึ่งพาเบี้ยยังชีพมาประทังชีวิต มันคือเรื่องราวประเภทไหนกัน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บริษัทสุดท้ายของจอร์จินโญ ราชาแห่งการผลาญเงินล้มละลาย เนื่องจากการคำนวณทางบัญชีที่ผิดพลาด เขาใช้มรดก สองพัน ล้านดอลลาร์ เทียบค่าเงินปัจจุบันราว หกจุดห้า หมื่นล้านบาท ที่บิดาทิ้งไว้ให้จนหมดเกลี้ยงไปก่อนแล้ว ในกระเป๋าตอนนี้แม้แต่เหรียญเดียวก็ไม่มี ด้วยเหตุนี้เขาจึงจำต้องพาภรรยาและลูก ย้ายไปใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังเล็กๆ ที่ริโอเดจาเนโร ต้องอาศัยเบี้ยยังชีพที่รัฐจัดสรรให้เดือนละ ห้าร้อย ดอลลาร์ ราว หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ประทังชีวิต มีชีวิตที่น่าสังเวชสุดๆ หากแต่นี่ยังเป็นเพียงแค่ส่วนเล็กๆ ในช่วงครึ่งหลังของชีวิตอันน่าเศร้าของเขา ภายใต้ความระทมทุกข์อันยาวนาน ภรรยาของจอร์จินโญเลือกที่จะหย่าร้าง ลูกชายของจอร์จินโญติดเชื้อของโรคบางอย่าง เพราะเปลี่ยนนิสัยใช้เงินฟุ่มเฟือยไม่ได้ เลยเสียชีวิตก่อนวัยอันควร ซึ่งเป็นที่ฮือฮากันไปทั่วทั้งประเทศในทันทีทันใด บางคนบอกว่าเป็นผลพวงของวัฏจักรชีวิต เป็นผลจากที่เมื่อก่อนพวกเขาไม่รักตัวเอง ส่วนบางคนก็บอกว่าสวรรค์ลงโทษพวกเขา มอบชะตาชีวิตเศรษฐีให้พวกเขา แต่กลับจัดการชีวิตอันสวยงามที่มีจนกลายเป็นแบบนี้ และยังมีสื่อบางสำนักกล้ารายงานถึงขั้นว่าจอร์จินโญกิลลี่ทำเรื่องไม่ดี ลูกชายของเขาถึงต้องพบจุดจบแบบนี้ ข่าวพวกนี้ทำให้จอร์จินโญอ่อนล้าทั้งกายใจ เขาไม่อยากเป็นตัวตลกหลังอาหารของผู้คนอีกต่อไป เลยตัดขาดการติดต่อทุกอย่างกับโลกภายนอก นอกจากเพื่อนไม่กี่คนที่พบปะกันบางครั้ง เขาใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่แต่ในห้อง ตอนหลังตัวเขาถูกตรวจพบว่าเป็นโรคหลอดเลือดโป่งพอง ในช่วงสุดท้ายของชีวิต ความหวังเดียวของจอร์จินโญก็คือได้เข้าพักในโรงแรมพาเลซสักคืน โรงแรมแห่งนี้เคยเป็นของครอบครัวเขามาก่อน เป็นหนึ่งกิจการที่ทำเงินได้มหาศาล แต่ตอนหลังกลับถูกจอร์จินโญบริหารจนขาดทุน ต้องโอนไปให้คนอื่น ท้ายที่สุดเพื่อนเก่าหลายคนเห็นจอร์จินโญน่าสงสารเหลือเกิน เลยลงขันกันให้จอร์จินโญได้เข้าไปอยู่ในโรงแรมดังกล่าวช่วงหนึ่ง ในปี สองพันสี่ จอร์จินโญ กินลี่ในวัย แปดสิบแปด ปี ได้ลาจากโลกนี้ไปแบบเงียบๆ ภายในโรงแรมพาเลส จบสิ้นชีวิตที่ทำให้ตัวเองตกอับเสียที บางทีสำหรับใครหลายๆคนแล้ว การเป็นลูกหลานเศรษฐีคือความโชคดี พวกเขาไม่ต้องขยันก็มีชีวิตที่ดีกว่าคนส่วนใหญ่ แต่จริงๆแล้ว พวกเขายังต้องเข้าใจสัจธรรมหนึ่งประการ ถ้าหากใครสักคนไม่รู้จักประหยัด ไม่รู้จักบุญคุณ ไม่รู้จักวางแผนให้ตัวเอง ต่อให้มีเงินทองให้เขามากมายกว่านี้ ช้าเร็วก็ต้องผลาญจนหมด และคนเป็นพ่อแม่ยิ่งจะต้องเข้าใจสัจธรรมนี้ยิ่งกว่า อย่าได้เข้าใจว่าการให้เงินลูกคือความรัก นี่ไม่ใช่ความรัก แต่นี่คือพ่อแม่รังแกฉัน ชีวิตของจอร์จินโญ กินลี่ เป็นอุทาหรณ์ได้อย่างดีเยี่ยมว่า ถ้าหากเลี้ยงลูกให้เป็นหนุ่มเจ้าชู้ ไม่ว่าจะทิ้งมรดกไว้ให้เขามากแค่ไหน ก็ไม่เพียงพอ เพื่อนๆของเขากล่าวในพิธีสุดท้ายของชีวิตเขาว่า หวังว่าเขาจะเป็นเศรษฐีจอมเจ้าชู้คนสุดท้าย ไม่ทราบว่าทุกคนมีความเห็นอย่างไรกับพฤติกรรมผลาญเงินของจอร์จินโญกันบ้าง กระดานคอมเมนต์ของเรายังว่างนะครับ และนี่คือหลังม่านเศรษฐีมาทำความรู้จักชีวิตคนดังกับเราได้ทุกวัน เพื่อที่หลังจากนี้ทุกคนจะได้คุยกับเขารู้เรื่อง การผลิตรายการไม่ง่ายเลย ใครที่ชื่นชอบอย่าลืมเข้ามารับชมนะครับ